สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศนิดหนึ่งนะครับเห็นว่าช่วงนี้มีอากาศหนาวเย็นลงมาอีกว่าจะหนาวเย็นไปถึงช่วงไหนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรามาดูข้อมูลแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักกันก่อนนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันพรุ่งนี้ 29 พฤศจิกายนนะครับจนถึง 18 นาฬิกาจากพื้นที่นี้นะครับจะเห็นว่า พื้นที่บริเวณเสี่ยงภัยฝนตกหนักจะอยู่ในโซนภาคใต้ก็คือนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ ในโซน 6 จังหวัดนี้ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยอาจจะมีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นเหนืออีสานกลางตะวันออกเนี่ยจะไม่มีฝนนะครับก็จะเป็นลมหนาวจะเป็นส่วนใหญ่ ในช่วงเช้านะครับในวันพรุ่งนี้มาดูคาดการณ์พยากรณ์อากาศนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ 18 นาฬิกาถึงวันพรุ่งนี้วันจันทร์ 18 นาฬิกา ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอากาศยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดนะครับยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิประมาณ 7-15 องศานะครับ ส่วนภาคกลางอากาศเย็นตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับส่วนกรุงเทพปริมณฑลอากาศเย็นตอนเช้าและก็มีลมแรงเช่นเดียวกัน ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยมีฝน 60% นะครับอยู่แถวจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโซนสีเขียวนี้นะครับ มีฝน 60% อยู่ในเขตนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสส่วนในโซนภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิ 19-24 องศา ส่วนภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นถึงกับหนาว และก็มีลมแรงในช่วงเช้ายอดภูมีอากาศ 8-14 องศานะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็ภาคเหนืออีสานเนี่ยบริเวณยอดภูก็จะหนาวหน่อยนะครับส่วน กลางตะวันออกก็จะช่วงเช้าก็จะหนาวก็จะมีลมปนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูโมเดล windy.com ก่อนนะครับว่ามีสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูโมเดล windy.com ก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันจันทร์ เป็นวันแรกของสัปดาห์ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะเป็น วันที่ใกล้จะเปลี่ยนเดือนใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าก็คือเข้าสู่เดือนธันวาแล้วนะครับ ในวันนี้ 3 ทุ่มนะครับก็จะเห็นว่าภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก จะไม่ค่อยมีฝนก็จะมีฝนอยู่น้อยหนึ่งนะครับอยู่ภาคตะวันออกแถวจังหวัดตราดในส่วนนี้แล้วก็ ภาคใต้ก็ไล่ตั้งแต่นครศรีธรรมราช ลงมาจนถึงนราธิวาสจะมีฝนนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้ไหมครับอยู่บริเวณ ทะเลจีนใต้นะครับไล่ลงมาเนี่ย บริเวณตอนใต้ของประเทศเวียดนามนะครับก็จะเข้า น่าจะเข้าภาคใต้ของประเทศไทยนะครับหย่อมกดอากาศต่ำนี้1009ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีสภาพอากาศเป็นยังไงจาก3ทุ่มของวันนี้นะครับ จาก3ทุ่มของวันนี้จะเห็นว่าภาคใต้ในหย่อมกดอากาศต่ำเห็นไหมครับก็จะพัดมาตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาสเลย นะครับในช่วงที่29จนถึงช่วงบ่ายเนี่ยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวนะครับ จากในโซนนี้ ส่วนภาคอื่นนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นอากาศหนาวจะเป็นส่วนใหญ่ พอเข้าสู่วันอังคารที่30ภาคใต้เนี่ยเจอศึกหนักเลยนะครับเห็นไหมครับ ชุมพรเนี่ยจนถึง นครศรีธรรมราชเนี่ยจะเป็นฝนตกหนักในช่วงบ่ายที่30พอเข้าวันที่1ธันวานะครับชุมพรก็ยังจนถึงนครศรีธรรมราชเนี่ย ก็ยังเป็นฝนตกหนักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะมีฝนส่วนภาคอีสานเหนือกลางตะวันออกเนี่ย ก็จะเป็นหนาวเป็นส่วนใหญ่นะครับก็หนาวมาตั้งแต่หลายวันแล้วนะครับ ส่วนเข้าวันที่2มันเป็นพฤหัสบดีนะครับ จะเป็นวันท้ายๆเกือบสัปดาห์นะครับก็จะเห็นว่าภาคใต้ก็จะมีฝนไล่ชุมพรจนนราธิวาสเป็นในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนภาคเหนืออีสานกลางตอนเห็นว่าน่าจะ อากาศหนาวในช่วงเช้าแต่ช่วงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยก็จะอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีลมปนมาดูกระแสลมตรงนี้นะครับ เข้าวันศุกร์ที่3ธันวาคมนะครับก็จะเห็นว่า ทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีฝนแปลกนะครับฝนภาคใต้เนี่ยจะอยู่ในช่วงชุมพร ลงมาถึงนราธิวาสเป็นส่วนใหญ่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ แต่ก็จะเป็นช่วงบ่าย ส่วนภาคเหนืออีสานกลางตอนออกเนี่ยก็จะเป็น ลมหนาวซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับช่วงนี้ก็คงเก็บเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับ พอเข้าวันอาทิตย์ที่5นะครับ5ธันวาเนี่ย ก็จะเห็นว่าภาคเหนืออีสานกลางตอนออกหนาวแต่ภาคใต้ วันอาทิตย์ที่5เนี่ยฝนไม่ค่อยเยอะนะครับฝนไม่ค่อยมีฝนเลย นะครับถึงช่วงบ่าย พอเข้าวันจันทร์ที่6นะครับ วันจันทร์ที่6เนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเช้าเนี่ยก็จะหนาวเหนืออีสานกลางแต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มร้อนแล้ว นะครับจะเริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าเห็นว่าหนาวมานานคงจะได้ร้อนกันนะครับส่วนภาคใต้ก็จะไม่ค่อยมีฝนจนถึงวันอังคารที่7นะครับ วันที่7เนี่ยก็จะอากาศหนาวก็จะเริ่มน้อยลงนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็จะไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นัก นะครับ ก็ขอสรุปพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่29เนี่ย ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกเนี่ยจะยังหนาวอยู่ในช่วงเช้านะครับ บริเวณยอดภูยอดดอยเนี่ยก็จะอุณหภูมิยังต่ำอยู่นะครับประมาณ7องศาทั้งทางเหนือและก็ภาคอีสานนะครับฝนก็อยู่ทางภาคใต้ ก็แรงแต่มาแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาส ส่วนตั้งแต่วันที่ 30 นะครับ ถึงวันที่ 5 ประมาณเที่ยงนะครับ ภาคเหนือกลางอีสานตอนออกเนี่ยช่วงเช้าจะมีฝนช่วงเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยก็จะอากาศร้อน ช่วงค่ำก็จะอากาศเย็นนะครับพอเข้าวันอาทิตย์ ที่ 5 ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจนถึง วันอังคารที่ 7 ธันวาคมเนี่ยนะครับเหนืออีสานกลางตอนออกเนี่ยก็จะหนาวน้อยลง จะปรากฏอากาศร้อนขึ้นแล้วนะครับ คงจะไม่ได้หมดหนาวหรอกนะครับก็คือมันอ่อนกำลังลงมันก็จะร้อนขึ้นนั่นเอง แล้วก็โซนทางฝั่งภาคใต้ 5 6 7 เนี่ยธันวาคมเนี่ยนะครับ ฝนก็จะเริ่มน้อยลง นะครับเริ่มน้อยลง น่าจะเกี่ยวกับอากาศหนาวที่ อ่อนตัวลงนั่นเองนะครับก็จะมีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่ 2 ตัวนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ ที่มาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร ไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ